ก็คือเขาให้ผลคูณของจำนวนเต็มสองจำนวนที่มันอยู่ติดกัน มันอยู่ติดกันก็คือมันจะมีค่าแบบถ้าตัวนี้เป็นสิบ สิบสี่ ตัวที่อยู่ติดกับมันก็ต้องเป็นสิบสามไม่ก็สิบห้าอย่างนี้แม่ก็จะเป็นสิบสาม สิบสี่ หรือสิบสี่ สิบห้า แต่ทีนี้ครูแทนเป็น x กับ x ลบหนึ่ง ถ้าตัวนี้มันเป็นสิบสี่ ตัวนี้ต้องเป็นสิบสาม เพราะว่ามันลบหนึ่งออกไป เราก็ทำให้มันเป็นกำลังสองได้เป็นเท่าไหร่ x กำลังสองลบ x เท่ากับสองร้อยสี่สิบ ย้ายสองร้อยสี่สิบมาได้ x กำลังสองลบ x ลบสองร้อยสี่สิบเท่ากับศูนย์ อะไรคูณกันได้สองร้อยสี่สิบ บวกกันแล้วได้ลบหนึ่ง มีอยู่เหรอนักเรียน
ยี่สิบสี่คูณสิบค่ะ
ยี่สิบสี่คูณสิบ แต่ว่ามันลบกันแล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือเยอะ มันไม่เหลือหนึ่ง
อืม
เท่าไหร่ดีอ่ะ สิบสองคูณไม่ได้
คูณสิบสองคูณสิบห้าก็ไม่ได้ละค่ะ
หกสี่ ยี่สิบสี่ก็ไม่ได้ มันคืออะไร ให้นักเรียนไปหาเอง ดีป่ะ
ทำไมครูทิ้งไว้กลางทางอะคะ
เอ้าครูอุตส่าห์แปลมาให้เนี่ยแปลจากโจทย์เป็นสมการให้ แล้วที่เหลือนักเรียนก็ไปหาเอง
สิบห้าคูณสิบหกค่ะ
สิบห้าคูณสิบหกใช่ไหม
เออคือปังแท้สู
สิบห้ากับสิบหกอันไหนเป็นบวกเป็นลบ
ลบสิบห้าค่ะ
สิบหก
ลบสิบห้าใช่บอก
ลบสิบหกค่ะ
อันนึงว่าแม่ก็เลยมาตอบอีกอันนึง
ไม่มันหนูจะตอบลบสิบหกอยู่แล้วแต่ว่าเขาตัดหน้าหนู
โอเค มันเป็นลบสิบหกเพราะว่าพจน์กลางมันเป็นลบ ถ้ามันบวกกันแล้วมันต้องได้ลบไง ค่ามากก็เลยติดลบ
ครูครับผมหิวน้ำ
ต่อมา หรือว่าเราจะแก้แบบนี้ก็ได้นะนักเรียนเป็น x แล้วก็เป็น x บวกหนึ่งเท่ากับสองร้อยสี่สิบ เพราะว่ามันก็คือสองจำนวนที่อยู่ติดกันนั่นแหละ ถ้าตัว x เดียวอ่ะคือสิบ ตัวที่ x บวกหนึ่งก็คือสิบเอ็ด มันก็อยู่เรียงกันอยู่ดีอ่ะเราลองแก้เป็น x กำลังสองบวก x ลบสองร้อยสี่สิบเท่ากับศูนย์สิ มันก็แยกได้สิบห้ากับสิบหกนั่นแหละ แต่ว่าบวกกับลบจะอยู่ตรงไหน
ลบอยู่กับสิบห้าค่ะ
ลบอยู่กับสิบห้า เพราะว่าค่าพจน์กลางมันเป็นบวก ค่ามากก็เป็นบวก เหมือนกัน ต่อมาข้อสองให้ผลคูณของจำนวนจำนวนหนึ่งกับจำนวนที่น้อยกว่าสามเท่าของจำนวนนั้นอยู่หนึ่งเท่ากับสี่โอ้ยคือยากแค่ข้อนี้
เอา ขนาดครูบอกว่ายากแล้วถ้าพวกหนูทำเองมันจะขนาดไหนคะ
ยากจริงค่ะหนูอ่านเป็นแล้วหนูเลย
ไม่ครูครูบอกว่ามันยากสำหรับนักเรียนไง
ครู อ๋อ
ครูสมมติครูเป็นนักเรียนอยู่นะนี่
เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในสายชั้นอะ
ให้ผลคูณของจำนวนจำนวนหนึ่ง ผลคูณแสดงว่ามันมันต้องคูณกันอยู่ จำนวนจำนวนหนึ่ง กับจำนวนจำนวนหนึ่งครูให้เป็น x นะ มันคูณกับอะไร คูณกับจำนวนที่น้อยกว่าสามเท่า ของจำนวนนั้นน้อยกว่าสามเท่า ก็คือ คูณกับจำนวนที่น้อยกว่าสามเท่าของจำนวนนั้น สามเท่า ของจำนวนนั้นอยู่หนึ่ง แล้วมันเท่ากับสี่ อ่าเอาใหม่เพราะว่าจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือเราให้เป็น x มันคูณอยู่กับ มันบอกว่าผลคูณนะผลคูณก็คือมันจะมีสองตัวที่คูณกันโดยที่ตัวแรกมันบอกว่าจำนวนจำนวนหนึ่งตัวที่สองบอกว่า จำนวนที่น้อยกว่าสามเท่าของจำนวนนั้น จำนวนที่น้อยกว่าสามเท่ามันก็ต้องมีสามเท่าของจำนวนนั้นก็คือ x น้อยกว่าสามเท่าเท่าของจำนวนนั้นอยู่หนึ่ง แล้วมันเท่ากับสี่ ครูแก้ถูกไหมอ่ะ เดี๋ยวลองทำ สาม x กำลังสองลบ x ลบสี่เท่ากับศูนย์ แยกได้เป็นสาม x กับ x เท่ากับศูนย์
สองสองสี่
สองสองสี่เหรอ เอาลองเอาสองสอง
อ๋อสี่หนึ่งหนึ่งสองสอง สองค่ะ
อันไหนเป็นบวกอันไหนเป็นลบ
ใส่ได้ทั้งสองเลยค่ะ
มันอันไหนก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเลขเหมือนกัน
ใช่เหรอ มัน
อ่า
ใช่
จะกระจายอันนี้เข้าอยู่นะ
หน้าหน้าเป็นบวกก็ได้ค่ะ
นี่มันกระจายอันนี้เข้า กระจายอันนี้ ทีนี้มันจะตกพจน์กลางเป็นลบ x ใช่ไหม ถ้า ลบสาม ถ้าเป็นสาม x มันคูณเข้า
อ๋อ
x ได้สาม x กำลังสอง แล้วสาม x มันมาคูณกับสองได้ หก x หก x กับสอง x ไม่ได้สินักเรียน เนี่ยสาม x คูณกับสองได้หก x ส่วนสองคูณกับ x ได้แค่สอง x แล้วมันลบกันไม่เหลือหนึ่งแน่นอน
ลบลบมันต้องมีติดลบค่ะ
แสดงว่าเราแยกไม่ถูกสองสองอ่ะ
เอาผู้ผู้ชายไม่เหมือนหนู
อะไรนะ
สี่หนึ่ง
หนูใช้อันนั้นแหม่หนูใช้เป็นสอง x คูณกับ x แล้วก็สาม x คูณกับสองแล้วก็มาลบกันค่ะ เออ ก็ใช่เออก็เหมือนครูนี่อ๋อสมอง error ละ
ครูให้เป็น
สี่หนึ่ง
หนึ่งกับสี่เอาหนึ่งกับสี่ได้แน่นอนนี่สาม x คูณหนึ่งได้สาม x สี่ x สี่คูณ x ได้สี่ x แล้วตรงไหนเป็นลบ ก็ต้องเป็นลบสี่ใช่ไหม
ตรงสี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลบสี่ x บวกกับสาม x ได้ลบ x ตรงนี้ ส่วนลบสี่คูณหนึ่งได้ลบสี่ตรงนี้ โอเค ถูกแล้ว แยกได้เป็นอันนี้นะ แล้วเราก็ไปแก้สมการหาค่าสองวงเล็บนี้ เหมือนที่ครูพาทำ โอเค เสร็จแล้ว